สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับต้อนรับเข้าสู่รายการคุ้มครองผู้บริโภคคุ้มครองประชาชนทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่องสิบเอ็ดกรมประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้ก็ขออนุญาตนำท่านผู้ชมที่เคารพนะครับออกนอกทำเนียบรัฐบาลนะครับมาที่งานศพครูใหญ่นะครับที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับสักครู่หนึ่งนะครับมีรายละเอียดให้ท่านผู้ชมที่เคารพได้รับชมกันนะครับสักครู่หนึ่งกลับมาพบกันครับ ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับผมเป็นความภูมิใจของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้ทำหน้าที่นะครับที่จะสื่อสารข้อมูลให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบพร้อมกันนะครับ เบื้องหลังนี้นะครับเป็นครูใหญ่นะครับครูใหญ่คือใครมีความสำคัญต่อสังคมไทยอย่างไรบ้างนะครับและก็หนึ่งในครูใหญ่นี้นะครับคือคุณพ่อของผมเองนะครับซึ่งวันนี้เป็นเทปเกียรติยศนะครับที่ผมจะสื่อสารให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับว่าการเป็นครูใหญ่นะครับคืออะไรบ้างและก็มีประโยชน์กับสังคมไทยอย่างไรนะครับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับเดินทางมาพร้อมๆกันนะครับมาชมรายละเอียดพร้อมกันนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับจากท่านรองศาสตราจารย์พรทิพย์บุญเรืองศรีนะครับอาจารย์ที่ปรึกษาฝ่ายประสานงานพิธีการพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่เป็นกรณีพิเศษนะครับรวมทั้งประธานจัดงานด้วยนะครับ นักศึกษาแพทย์ธีรการเจริญชัยนะครับ เป็นประธานโครงการพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่เป็นกรณีพิเศษที่นี่นะครับสวัสดีครับทั้งสองท่านนะครับ อาจารย์ครับต้องกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่อาจารย์ได้ให้เกียรติครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยให้พี่น้องประชาชนได้ทราบหน่อยนะครับว่าจริงๆพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับมีรายละเอียดยังไงไหมครับ
อ่า คือพิธีพระราชทานเพลิงศพนะคะของมหาลัยขอนแก่นนี่เราเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะคะเริ่มแรกเป็นพิธีฌาปนกิจศพครูใหญ่
ครับ อื มครับ
ธรรมดานะคะแต่เราพิจารณาแล้วว่าเป็นเกียรติอันสูงสุดสำหรับท่านครูใหญ่และญาติ
ครับ
เราก็เลยเริ่มจัดมานะคะ
ครับผมครับ
สำหรับปีนี้นะคะจำนวนครูใหญ่ที่จะเผาจริงนะคะมีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบร่าง
อืม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบร่าง
ค่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบร่าง
โอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับเบื้องหลังนะครับที่ข้างหลังที่ที่ประชาชนเห็นนะครับ
ค่ะ เบื้องเบื้องหลังค่ะที่ที่ต้องขออภัยว่าตอนนี้ยังจัดไม่เสร็จนะคะ
ครับ ครับ
ส่วนรายชื่อที่เป็นโครงกระดูกโครงกระดูกหมายความว่านำชื่อมาเข้าพิธีพระราชทานเพลิงศพนะคะสองร้อยห้าชื่อนะคะแต่โครงกระดูกไม่ได้เผาจริงนะคะญาติจะไม่ได้รับ
ครับ อืมครับ ครับ
เถ้าอัฐิกลับคืนไปนะคะต้องขอชี้แจงในประเด็นนี้นะคะ
อืม ครับ ครับ
เราจะทำหนังสือถึงสำนักพระราชวังแล้วก็ท่านก็จะโปรดเกล้าทางสำนักพระราชวังเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้น
ครับ ครับ
นะคะพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่เป็นกรณีพิเศษนะคะ
อืม
สถานที่ก็ณเมรุชั่วคราว
ครับ
ณที่นี้นะคะอาคารยี่สิบห้าปี
ครับ อืม
มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ครับ
ส่วนการทำบุญหรือกำหนดการเราทำเต็มเต็มทุกอย่างเต็มที่นะคะ
ครับ
กำหนดการ คร่าวๆก็ก็จะเป็นดังนี้นะคะท่านประธาน
ครับ ครับ ครับ
งานครูใหญ่นสคธีรการก็
ครับ ครับ
ชี้แจงให้ท่านประชาชนทราบนะคะ
ครับ
ครับ
ว่าเราเริ่มอย่างไรบ้าง
อ่าเริ่มจากวันนี้นะครับก็
อืม
เริ่มจากเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับจะเป็นอ่าพิธีขอขมาโดยนักศึกษาศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพครับ
ครับอืม
ก็คือนักศึกษาทั้งหมดที่เรียนกับอาจารย์ใหญ่นะครับก็จะมาทำพิธีขอขมากันหลังจากที่ได้ทำผิดพลาดอะไรไประหว่างเรียนกับท่านอาจารย์ก็จะมาขอขมาขอโทษกันนะครับก่อนที่จะนำท่านอาจารย์ไปฌาปนกิจนะครับ
อื ม ครับ อืม ครับ
แล้วก็ในส่วนของเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันนี้ครับจะเป็นพิธีฟังสวดอภิธรรมนะครับจะจะมีญาติอาจารย์ใหญ่หลายๆท่านมามาฟังสวดนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เสร็จสิ้นพิธีในวันนี้นะครับจะต่อไปเป็นอ่าของพรุ่งนี้นะครับเป็นวันที่สิบนะครับพรุ่งนี้ครับ
อืม ครับวันที่สิบ
ครับ
วันที่สิบเริ่มต้นจากเช้าเป็นยังไงบ้าง
อ่าตอนเช้าตั้งแต่หกโมงเช้าเลยครับจะเป็นพิธีตักบาตรเช้านะครับ
ครับ ครับ
ตักบาตรเช้าก็โดยพระอ่าจำนวนพระสงฆ์ร้อยห้าสิบรูปนะครับ
อื ม
มีญาติเข้ามาด้วย
โอ้เยอะเหมือนกันนะครับร้อยห้าสิบรูปเนี่ยอาจารย์ครับพระสงฆ์นี่มาเต็ม
เยอะมาก
เยอะเยอะเยอะมากนะคะเราได้รับความเมตตาจากท่านพระโพธิญาณมุนีนะคะหลวงพ่อเมืองพระวุฒโธ
เต็มพื้นที่เลยครับ ครับ อื
นะคะจากวัดป่ามัชฌิมวาสกาฬสินธุ์แล้วก็พระสงฆ์ใน
ม ครับ อืม
ในวัดต่างๆของอีสานนะคะก็จะมามากมายนะไม่ต่ำกว่าร้อยห้าสิบนะคะ
ครับ อื
ครับ
อาจจะมากกว่านี้นะคะ
อาจจะมากกว่าครับ
มครับ ครับครับ
หลังจากนั้นก็ถวาย
ครับ
อ่าครับเป็นพระ
ภัตตาหารเช้านะคะ
ถวายพระทหารเช้านะครับ
อืมครับ
แล้วหลังจากนั้นเวลาเก้านาฬิกาก็เป็นอ่าพิธี มอบเกียรติบัตรให้ญาติผู้ใหญ่นะครับญาติผู้ใหญ่ที่มาร่วมงานนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ปีนี้ตอบรับมาเยอะไหมครับญาติที่มาร่วมพิธี
โอ้ก็อ่าเยอะอยู่ครับอ่าจำนวนญาติก็คือ
ครับ
นับจากจำนวนอาจารย์ใหญ่ที่มีสามร้อยแปดสิบสองท่านอย่างเงี้ยสามร้อยแปด
ครับ สามร้อยแปดสิบสองท่าน
ครับรวมทั้งร่างและโครงกระดูกครับ
ครับ
ญาติก็อาจจะมาสักครอบครัวเป็นครอบครัวต่อหนึ่งท่านอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ
มาเยอะครับทางเราก็จัดเตรียมสถานที่ไว้รอเรียบร้อยครับ
ครับหนึ่งในนั้นเป็นผมนะครับเป็นญาติที่ต้องมาวันนี้เรามาครบหมดเลยนะครับทั้งท่านทูตนะครับแล้วก็ทางท่านดรมาด้วยนะครับแล้วก็
อ่าครับ
ค่ะ
ทางครอบครัวมาด้วย
ค่ะ
ครับผม
นะครับ
ถือว่าเป็นเกียรติ
ครับ
มอบเกียรติบัตรด้วยนะหลัง
ครับ
ครับผม
จาก
ครับผมครับ
ทอดผ้าบางสกุลนะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
อ่าก็หลังจากมอบเกียรติบัตรก็จะเป็นอ่า
อืม
เรื่อง
ครับ
พิธีมอบผ้าบังสุกุลนะครับ
ครับ
ทอดผ้าบางสกุล
ทอดผ้าบังสุกุล
ครับ
โดยผู้แทนญาติผู้ใหญ่ครับ
อืม
อ่า
ครับ
แล้วก็เสร็จสิ้นพิธีในภาคเช้านะครับ
ครับ
หลังจากนั้นช่วงบ่ายจะเป็นพิธีมอบทุนการศึกษาแก่นักศึกษา
อ๋อครับครับ
แต่ตอน
อ่า
อ่าแก่นักศึกษาแพทย์นะครับ
ตอนเที่ยงครึ่งค่ะเที่ยงครึ่งยังมี
ครับผม
นะครับ
ยังมี แสดงพระธรรมเทศนา
ครับ
โดยพระธรรมดิลกนะคะสุเมธสุเมโธเจ้าอาวาสวัดป่าแสงอรุณ
ครับ อ
นะคะท่านืก็จะมาแสดงพระธรรมเทศนา
ม ครับ
เมื่อแสดงพระธรรมเทศนาเสร็จนะคะ
ครับ
ประมาณบ่ายสองถึงสองครึ่งนะคะก็จะเป็นการทอดผ้าบังสุกุลโดยแขกผู้มีเกียรติ
อืมครับ
นะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อย เอ่อเวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกานะคะเป็นพิธีมอบทุนการศึกษา
ครับ
สำหรับตัวแทนนักศึกษาในศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะ
ครับ
โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมอบรางวัลการประกวดร้อยแก้วร้อยกลองสดุดีครูใหญ่นะคะ
อืม อืมครับ
เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ สิบห้าจุดสามศูนย์ น นักศึกษาตั้งแถวเพื่อเตรียมรับไฟพระราชทาน
ครับ
เมื่อไฟพระราชทานมามาถึงก็จะเป็นการอ่านหมายสำนัก
ครับ
พระราชวังโดย
ครับ
คณบดีคณะแพทยศาสตร์นะคะจากนั้นกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยท่านอธิการบดีนะคะ
ครับ อืมครับ
หลังจากนั้นประธานงานครูใหญ่จะกล่าวคำอาลัยนะคะครูใหญ่นะคะจากนั้นเป็นการอ่านกลอนสดุดีครูใหญ่โดยนักศึกษาเป็นร้อยกรองนะคะ
ครับ
ก็เป็นอันเสร็จพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพและทอดผ้ามหาบังสกุลค่ะ
ครับ ครับผมครับเป็นขั้นตอนคร่าวๆนะครับให้ท่านผู้ชมที่เคารพได้เห็นนะครับลำดับขั้นตอนนะครับตั้งแต่วันวันนี้นะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้เป็นวันเตรียมการนะครับที่ผมเห็นที่ที่ผมมามาบันทึกเทปนะครับวันนี้ข้างหลังนะครับเบื้องหลังที่ที่ผมผมนั่งอยู่กับท่านอาจารย์กับท่านประธานนะครับเป็นน้องๆนักศึกษานะครับกำลังดำเนินการนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ย้ายร่างของครูใหญ่มาจัดเรียงนะครับเพื่อที่จะให้ให้จัดเข้าพิธีในพรุ่งนี้ เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ผมได้ได้ได้นำทีมทั้งหมดทีมบันทึกเทปทั้งหมดนะครับเดินทางมาบันทึกเทปแล้วก็ได้กราบเรียนท่านอาจารย์ไปนะครับว่าเราขออนุญาตให้อาจารย์มาเล่าให้ฟังหน่อยแล้วเชิญน้องๆมาเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังนะครับเพื่อที่จะได้เข้าใจร่วมกันนะครับเห็นภาพจริงๆนะครับว่าความจริงเป็นยังไงบ้างนะครับขออนุญาตเบรกพักเบรกพักโฆษณาครู่หนึ่งนะครับแล้วสักครู่หนึ่งกลับมาพบกันครับครับท่านผู้ชมที่เคารพครับต้อนรับเข้าสู่รายการเช่นเคยนะครับหมายเลข เอส เอ็ม เอส ที่อยู่หน้าจอนี้นะครับให้พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพนะครับสื่อสารกับเราพร้อมๆกันนะครับรวมทั้งพี่น้องประชาชนที่ชมอยู่ต่างประเทศนะครับทั้งสปปลาวแล้วก็เทปบันทึกเทปที่ออกอากาศไปต่างประเทศนะครับสื่อสารข้อมูลเข้ามานะครับอยากให้เรานำเสนอเรื่องอะไรแล้วก็มีข้อมูลอะไรจะส่งให้เรานะครับแล้วก็ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับเป็นภาพของครูใหญ่นะครับคือจ่าสิบเอกนิพนธ์เนนฐานันท์นะครับซึ่งเป็นบิดาของผมเองนะครับเป็นคุณพ่อของผมเองนะครับวันนี้ต้องการสื่อสารให้พี่น้องประชาชนนะครับทราบว่าผมในฐานะที่ได้รับฟังคุณพ่อพูดมาตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับว่าจะขอบริจาคร่างกายเพื่อที่จะนะครับเป็นอาจารย์ใหญ่สอนนักศึกษานะครับตอนนั้นผมยังเด็กอยู่นะครับยังคิดไม่ออกนะครับว่าจริงๆคุณพ่อมีความคิดอย่างไรบ้างนะครับก็ได้แต่เฝ้าดูนะครับจนถึงวันนี้นะครับได้มีโอกาสกลับมาในงานพระราชทานเพลิงศพของคุณพ่อนะครับซึ่งเป็นเป็นเป็นความภูมิใจสูงสุดในชีวิตนะครับสัปดาห์ต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรติดตามชมนะครับแล้วก็ส่งข้อมูลตาม
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส มานี้นะครับอาจารย์ครับช่วงสุดท้ายฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับฝากอะไรถึงรัฐบาลครับเชิญครับ
ค่ะในในในฐานะที่ที่เป็นอาจารย์นะคะในฐานะที่ตัวแทนคณาจารย์ของคณะแพทย์ และนักศึกษาศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะ เรามีความซาบซึ้งใจก็ขอกราบขอบพระคุณทางญาติครูใหญ่นะคะที่กรุณา มอบร่างท่านครูใหญ่และให้ความร่วมมือถ้าท่านไม่ให้ความร่วมมือไม่แจ้งเราก็ไม่อาจจะไปรับร่างท่านครูใหญ่ได้ ก็ถือว่าเป็นบุญคุณแก่ทางมหาลัยนะคะเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่นะคะ เราไม่มีสิ่งใดจะตอบแทนนอกจากดูแล ร่างครูใหญ่ให้ดีที่สุดในระหว่างที่นักศึกษาเรียนนะคะ เมื่อ ศึกษาเรียบร้อยนะคะ เราและนักศึกษาก็จัดหาทุนนะคะแล้วก็ปฏิบัติงานในการจัดพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่เป็นกรณีพิเศษ อย่างเต็มที่นะคะทุ่มเทชีวิตจิตใจนะคะเราเตรียมงานมาครึ่งปีนะคะเตรียมงานมาโดยตลอดเพื่อสำหรับงานสองวันนี้นะคะเพื่อให้ท่านครูใหญ่โดยเฉพาะนะคะเพื่อเกียรติของท่านครูใหญ่สำหรับนักศึกษา
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับมีอะไรฝากถึงพี่น้องประชาชนถึงถึงรัฐบาลครับเชิญครับ
ก็อยากจะกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับผู้บริจาคร่างกายทุกคนนะครับ ที่ได้มอบร่างกายของท่านให้พวกเราได้ศึกษานะครับ ถือเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ ที่ทำให้เราได้สัมผัสถึงร่างกายของจริงๆนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวพวกเราเองแล้วก็ตัวผู้ป่วยในอนาคตนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆครับ
วันนี้ต้องขอกราบขอบคุณนะครับท่านรองศาสตราจารย์พรทิพย์บุญเรืองศรีนะครับอาจารย์ที่ปรึกษาฝ่ายประสานงานและพิธีการพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่เป็นกรณีพิเศษนะครับและก็นักศึกษาแพทย์ธีรการเจริญชัยนะครับประธานโครงการพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่เป็นกรณีพิเศษนะครับกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณมากครับ ท่านผู้ชมที่เคารพนะครับเป็นการนำเสนอข้อมูลนะครับที่เป็นความภูมิใจสูงสุดในชีวิตของผมนะครับที่ได้มีโอกาสได้สื่อสารนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับจะเป็น Vox Pop นะครับเป็นการสัมภาษณ์นะครับเป็นความเห็นของญาติญาตินะครับว่ามีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคร่างกายและการมาร่วมงานในวันนี้นะครับครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอย่างที่ผมกราบเรียนไปนะครับว่าผมจะพาท่านผู้ชมที่เคารพนะครับมาพบกับญาติของครูใหญ่นะครับ ช่วงแรกเราได้พูดคุยกับท่านประธานจัดงานนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พรทิพย์นะครับรวมทั้งประธานจัดงานด้วยนะครับเพื่อที่จะนำท่านผู้ชมที่เคารพทั้งประเทศนะครับมาดูนะครับพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่เป็นกรณีพิเศษนะครับหนึ่งในนั้นอย่างที่ผมกราบเรียนไปนะครับก็คือจ่าสิบเอกนิพนธ์ เณรฐานันท์นะครับซึ่งเป็นคุณพ่อผมเองนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมที่เคารพได้เห็นนะครับในวันนี้นะครับเป็นญาติของครูใหญ่ทั้งหมดนะครับที่เดินทางมานะครับผมผมขออนุญาตแนะนำพี่สาวคนโตนะครับ พี่ประดับศิลป์กุศลวัฒน์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อเอ่อดิฉันก็มีความภูมิใจค่ะ ที่ได้มาในงาน ของครูใหญ่นะคะในพิธีพระราชทานเพลิงศพของคุณพ่อจ่าสิบเอกนิพนธ์เณรฐานันท์ แล้วก็ท่านก็เคยปรารภกับลูกๆตลอดเลย ว่าการบริจาคร่างกายนี้นะคะเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ ของมนุษย์ ที่จะให้ลูกหลานได้ศึกษา แล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าท่านก็สมเจตนารมณ์ของคุณพ่อแล้วนะคะ ดิฉันก็ขอให้คุณพ่อท่าน ไปสู่สวงสวรรค์อันเป็นทิพย์ของท่านขอบคุณค่ะ
อันที่สองนะครับท่านอาจารย์ดรสงวนศรีโทร็อกนะครับ
วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ ที่ ได้มางานพิธี ที่มหาวิทยาลัยจัดงานให้กับครูใหญ่ ซึ่งจ่าสิบเอกนิพนธ์เณรฐานันท์ซึ่งเป็นคุณพ่อของพวกเรา แล้วก็เป็นคุณตาคุณปู่ของหลานๆนามสกุลเณรฐานันท์นะคะ นับตั้งแต่คุณอาสุวิทย์ก็ได้เป็นครูใหญ่ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ แล้วก็ขอขอบคุณ พวกพี่น้องและญาติทุกคนค่ะ และลูกหลานนามสกุลเณรฐานันท์ทุกคนนะคะ ที่มาเป็นเกียรติให้กับคุณพ่อจ่าสิบเอกนิพนธ์เณรฐานันท์ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ คุณหมอคมสันนะครับ
สวัสดีครับผมรู้สึกว่ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มางานพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่ในวันนี้ ที่จ่าสิบเอกนิพนธ์เณรฐานันท์ได้บริจาคร่างกายให้กับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับในการศึกษา และก็ขอ พ่อคุณพ่อเนี่ย พูดอยู่เสมอว่าการบริจาคร่างกายเป็นสิ่งที่ดีสำหรับการที่จะให้นักศึกษาได้ศึกษาก็ขอให้คุณพ่อไปสู่สวรรค์ อย่างยิ่งใหญ่นะครับสวัสดีครับ
ศรีสุวรรณครับศรีสุวรรณครับเป็นทหารพรานนะครับ
สวัสดีครับผมทหารพรานศรีสุวรรณเนนฐานันท์ครับ ผมภูมิใจมากที่ได้
ไป
ที่ได้เกิดเป็นลูกพ่อ แล้วผมจะ เดินตาม เส้นทางที่คุณพ่อ ตั้ง
ไม่เป็นไรครับ
ตั้งไว้ให้ผมครับขอบคุณครับ
ว่าที่ร้อยตรีอนันต์เนรฐานันนะครับเป็นทหารสื่อสารนะครับทักษามองค์นะครับ
คุณพ่อนอกจากจะสละความสุขส่วนตัวเพื่อประเทศชาติแล้ว ถึงวินาทีสุดท้ายของคุณพ่อก็ยังสร้างมหากุศลอันยิ่งใหญ่ นั่นคือบริจาคร่างกายเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ วันนี้กระผมจะดำเนินรอยตามคุณพ่อนะครับ และผมก็ได้บริจาคร่างกาย เจริญรอยตามคุณพ่อไปเรียบร้อยนะครับ ขอกุศลจิตอันยิ่งใหญ่ของคุณพ่อจงส่งผลให้ ดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณพ่อจงสู่สวงสวรรค์ครับ ขอบคุณครับ
หนึ่งในอาจารย์ใหญ่นี้นะครับก็คือคุณพ่อผมเองนะครับนี่ครับคุณจ่าสิบเอกนิพนธ์เนรฐานันท์นะครับทั้งหมดนะครับเป็นความภูมิใจเป็นเกียรติยศสูงสุดนะครับของครูใหญ่นะครับที่สละร่างกายนะครับเป็นประโยชน์สำหรับนักศึกษาแพทย์ที่จะใช้ในการเรียนการสอนต่อไปครับ